ด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยพบกับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดนะสำหรับกิจกรรมนี้เราก็ได้ทำการแจกไปแล้วอยู่ที่ เก้า Wallet ใน อี พี ที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะ หนึ่งท่านนะครับ ใน อี พี นี้เราจะแจกอยู่ที่ สาม Wallet เพียง หนึ่ง ท่านเท่านั้นนะทุกคน หนึ่ง ท่านเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมของเรากันดีกว่านะครับ โค้ดของเราก็จะมี C P สาม Z สี่ เจ็ด A นะอ่าเพื่อนๆนะครับ กิจกรรมนี้เราแจกง่ายๆเพียงแค่เพื่อนๆเม้นตามนี้ได้เลยนะ กิจกรรมเราไม่มีอะไรมากนะ ใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเม้นตามนี้ได้เลย เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ